สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเต่าทองส่อง Trend ในช่วงข่าว hot ข่าวหวยสำหรับข่าวในวันนี้นะครับ เป็นข่าวเลขเด็ดนะครับจากไทยรัฐออนไลน์ ซึ่งส่งตรงมาจากพิธีเททองหัวใจของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ตามรายงานข่าวแจ้งว่านะครับ เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับของวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี หกเจ็ด ที่บริเวณศาลตาขุนลกนะครับ หมู่ที่ สี่ ตำบลม่วงสองต้น อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ได้มีการประกอบพิธีทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ขนาดหน้าตัก สิบสามจุดสี่เจ็ด เมตร และก็ขนาดความสูงนะครับขององค์หลวงปู่ทวด สิบเก้า เมตร ซึ่งองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับที่กำลังสร้างเนี่ยจะเป็นองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ และก็ใหญ่ที่สุดเป็นลำดับที่สี่ของประเทศไทย ในงานนะครับยังมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็พิธีเททองหัวใจของหลวงปู่ทวด ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็มีชาวบ้านจากหลายสารทิศเลยนะครับ เดินทางเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยพิธีการนั้นก็ประกอบไปด้วยนะครับ พิธีสมโภช และก็พิธีทอดพระป่าสามัคคี โดยมีพระสงฆ์เก้ารูป ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเสริมความสิริมงคลนะครับ จากนั้นในช่วงบ่ายนะครับ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ในงานก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยมีหมอพราหมณ์ได้จัดพิธีขึ้นนะครับ พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ข้าวหวานผลไม้เก้าชนิดตามลำดับนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นในระหว่างพิธีบวงสรวงนะครับ โดยรอบๆนอกสถานที่ที่ประกอบพิธีนะครับ ปรากฏว่าท้องฟ้ามีฝนโปรยปลายลงมา แต่กลับแปลกนะครับ บริเวณสถานที่ประกอบพิธีกลับไม่มีฝนตกเลย แม้ว่าท้องฟ้าเหนือสถานที่ประกอบพิธีจะมืดและก็ปกคลุมไปด้วยเมฆฝนก็ตาม ทำให้แขกผู้เข้าร่วมพิธีถึงกับยกมือไหว้สาธุเลยนะครับ ด้วยความศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ดลบันดาลให้พิธีการต่างๆผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ หลังเสร็จสิ้นพิธีการต่างๆแล้ว จึงได้มีการจุดประทัดนะครับ เพื่อถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลจำนวนสองชุดนะครับ ประทัดชุดละ หนึ่งพัน นัด โดยบรรดาคอหวยก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะส่องเลขหางประทัด ซึ่งมีอักษรมงคลเหมือนกันนะครับ ทั้งสองชุดก็คือคำว่ามั่งคั่งและก็ร่ำรวย สำหรับเลขหางประทัดของชุดแรกนะครับ ได้แก่หมายเลข ห้าหก และก็ สี่เจ็ดแปด ส่วนเลขหางประทัดในชุดที่สองนั้นได้แก่หมายเลข สามแปด และก็ หกห้าเเก้า นอกจากนี้นะครับยอดเงินพระป่าสามัคคีที่รวบรวมได้ทั้งหมดในงวดนี้มียอดทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาทำการสรุปตัวเลขที่เกี่ยวข้องในคราวนี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปประกอบการเสี่ยงโชคในวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ที่จะถึงนี้ หมายเลขแรกนะครับหมายเลขหางประทัดชุดแรก ได้แก่หมายเลขห้า หก และก็สี่เจ็ดแปด ลำดับต่อมานะครับหมายเลขหางประทัดชุดที่สองได้แก่หมายเลขสามแปดและก็หกห้าเก้า หมายเลขลำดับถัดมานะครับคือเลขยอดเงินพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ ได้แก่จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน กับอีกแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หมายเลขลำดับถัดมานะครับคือหมายเลขความยาวหน้าตักของหลวงปู่ทวด ที่มีขนาดหน้าตักทั้งสิ้น สิบสามจุดสี่เจ็ด เมตรนะครับ และก็หมายเลขลำดับสุดท้ายก็คือหมายเลขความสูงขององค์หลวงปู่ทวด ที่มีความสูงรวม สิบเก้า เมตรนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้นะครับโดยกด Subscribe ติดตามให้กับทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ